ปนามกาตายโย เจวะสังเวปริกิตตนะปาตัญจปนามาเส พุทโธ สุสุโธ การุณามันโล พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจดวงมหันโลก โย จันตาสุทธปารยาลโนจโน โลกัสสะปาภูปะกิเลสคาตะโก เป็นผู้ละเสียซึ่งบาปและอุปากิเลสของโลก วันตามิพุทธังอามาทะเลนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปาติโกวิยตัสสะสัตตุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โย มัคคะปะกามัตตะเปตะพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตารุโยจาตตัตถทีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ เลส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น วันตามิธัมมังอามาทะเลนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆ สุขิตาปยติเกตสัญญิโต อันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โย ทิตาสันโต สุขตานุโพธโก เป็นผู้ถึงพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลละปาหิโน อาริโยสุเมตโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันตามิสังกังอามาทะเลนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุตายังวันตายาตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมามาสัพพุปัตตวา มาโหตุเวตัสสะปะปาวสิทธิยา ว่าอยู่ซึ่งวัตถุสาร คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัตตวาทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิตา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 โกโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อารัหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเตสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปาสานิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต เพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตตวาเดวังชนามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชารายัมปีทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มารายัมปีทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกาปายะ วะทุกขาโทมนัสสุปายาสาปิติทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อันติเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโกทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนาลาติตัมปีทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยติตัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสัมปริญญายา รอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทารมาโนโสภะคะวา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังปาหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังปากาจาปานัสสะภะคะวะโต สาวเกสุอนุสาสนี ภาหุลาภาวตาติ อันหนึ่งการสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง รูปังอนัตตา อนัตตา วิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน สัวิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ ตามยังโลตินามา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิดชรามรเนนะ โดยความแก่และความตาย โสเกหิปาริเทเวหิตุเกหิโตมานัสเสหิอุปยาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินา เป็นทุกข์ทุกขังทุกอย่างเอาแล้ว ทุกขปริตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมัสสะเอวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตาติ ทำจะไหนการตั้งที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ อย่าพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จีระปารินิพุตังปิตังภควันตังสารนังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปารินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นเป็นสารณะ ธรรมัญจาสังฆัญจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะโต สาสนังยตาสติยตาพลัง มานาสิกาโรมา อานุปติปัจจามา จากตั้งในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง สาสโนปฏิปติ ขอให้การปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวาลัสสะทุกขกันตัสสะอันตกิริยายา สังวตาตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด กราบสร้างกราบ